สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละไม่เกิน 4,000 บาทเองนะคะ toyota avanza 1.5e Kyoto คันนี้ปี 2008 ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นรถครอบครัวน่าใช้มากๆเลยนะคะ toyota avanza 1.5e Kyoto ปี 2008 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้สู้โควิดอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละไม่เกิน 4,000 บาทนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ เห็นไหมคะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ นั่งได้ 7-8 คนเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ 169,000 บาทเท่านั้นขายถูกสุดๆเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละไม่เกิน 4,000 บาทนะ แนะนำรถคันนี้เลยค่ะ อะไหล่หาได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะเป็นโตโยต้านะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ บอดี้สวยนะ ไม่มีอุบัติเหตุด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายราคาไม่แพง เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเดิมเลยนะคะ เป็น 1.5 ซีซีนะคะ สภาพดีสุดๆค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Toyota Avanza 1.5e Kyoto คันนี้ปี 2008 ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 169,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกิน 4,000 บาทนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ลูกค้าได้ดูกันทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ ทีนี้รถสวยทุกคันเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ปลอดภัยไม่เป็นโควิดนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ